เอาละครับผมต้องขอสวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนอฮอ risezgamer กันอีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว mod ที่เรียกได้ว่าอาจจะทำให้ Minecraft นั้นกลับมาเป็นเกมที่สุดยอดสุดเจ๋งแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวนะครับผม คือจริงๆ mod นี้มันก็นานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งเจอโอเคปะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าอะไรที่ทำให้ mod นี้มันสุดเจ๋งสุดปังได้ขนาดนั้นนะครับผม เราก็ต้องมาดูนะฮะว่า mod นี้เพิ่มอะไรมานะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าสองและนี่ครับผม ใช่แล้วครับผมมันมีแค่นี้แหละ กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย